มาเลยท่านชิบะ ท่านชิบะเคยเห็นในนี่ไหมตอนที่โรงเรียนอะไรวะที่เขาให้นักเรียนแต่งไปเวทไปโรงเรียนอ่ะไม่ใช่สาธิตธรรมศาสตร์แน่นอนอ่ะอันแรกผมจำไม่ได้แล้วว่าที่ไหน แต่ที่แน่ๆคืออะไรมาพอโรงเรียนนั้นน่ะเขาทำแบบนั้นเนี่ย ก็มีผู้ใหญ่หลายๆคนนะออกมาบอกแบบนี้เลยนะผมเคยเห็นอยู่เม้นต์หนึ่ง เขาบอกว่าการที่นักเรียนแต่งตัวเหมือนกันตัดผมทรงเดียวกันเนี่ยจะทำให้เด็กสามัคคีไม่แบ่งแยกไม่มีการเหยียดกัน ถ้าเชื่อไหมว่ามีพวกไดโนเสาร์เนี่ยเห็นด้วยเยอะมากเลย
ไอ้นี่เลยเสียงนี้ลอยเข้ามาเลย
ฮะ
Welcome to the Jurassic Park ครับ
อ๋อ โทษทีโทษทีผมเผลอไปไม่ทันได้ฟังมุกท่านโทษโทษโทษขอโทษที ท่านคิดว่ายังไงล่ะกับไอ้กับเม้นต์ของคุณครูคนเนี้ย
ไม่เป็นไร
เรื่องที่ว่านะถ้านักเรียนแต่งตัวเหมือนกันตัดผมทรงเดียวกันจะทำให้เด็กสามัคคีไม่แบ่งแยกไม่เหยียดกันเนี่ย
เออมันก็ไม่ใช่เสมอไปนะถึงจะมีทรงผมเดียวกัน หรือเสื้อผ้าและรองเท้าเดียวกันเนี่ยแต่ถึงอย่างนั้นนะมันก็นั่นแหละมันก็ยังมีการเหลื่อมล้ำกันอยู่มีการแกล้งกันอยู่ไง
ใช่ไงมันยังมีการเหยียดมีการบูลลี่กันอยู่คือในสมัยมปลายเนี่ยตั้งแต่มห้าอันนี้ผมขอเล่าความหลังนิดนึงเลยนะ
เหมือน รวมถึง
คือห้องผมอ่ะจะมีผู้ชายแค่สามคนแล้วก็หนึ่งในสามนั่นน่ะก็เป็นกระเทยซะหนึ่งแล้วก็เหลือผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชาย
อ่า
ซึ่งอยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหมท่านชิบะขนาดว่าอะไรนะเราเป็นนักเรียนนะแต่งชุดนักเรียนนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนั้นน่ะไม่มีนโยบายเรื่องให้นักเรียนแต่งชุดไปเวทมา แถม ทหารที่คุมโรงเรียนผมเนี่ยเขาก็เป็นพวกอนุรักษ์นิยมจ๋าด้วยก็เลยจะมีการด่าทออะไรต่ออะไรพวกนี้หน้าโรงเรียนหน้าเสาธงทุกวัน อะท่านเชื่อไหม
ก็คือแบบว่า
อืม
อารมณ์มันจะมาแบบประมาณแบบนี้ใช่ไหมที่ผมเคยก็เคยโดนน่าจะโดนเหมือนกันแหละไม่ใช่เรื่องเรื่องการแต่งตัวเหมือนกัน เขาไอเนี่ยช่วงที่แบบว่าเริ่มชูสามนิ้วกันใหม่ๆอ่ะไอเนี่ยจำได้เลยไอรองผออ่ะมันมาใช่ไหมคือแบบว่าพวกกูแบบว่าแค่ซ้อมแบบลูกเสือแบบเหนื่อยๆแบบเหนื่อยเหี้ยๆแบบ
อืม
it's so fucking pain อ่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจเคยทำเคยผ่านมาแล้ว
แล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำท่ามาเรเดอร์ไฟนี่ ทำท่ามาเรเดอร์ไฟเหนื่อยมาหมาดๆไอ้เหี้ยกูต้องมาฟังมึงบ่นอีกแล้วแม่งบ่นจนไอ้เนี่ยเรียกว่าอะไรคาบเรียนพิเศษหมดอะไอ้เหี้ยแล้วไอ้คนที่ไม่ได้เรียนคาบเรียนพิเศษแม่งก็กลับมาพร้อมกูอีกอะ แล้วเหี้ยเลย
อืม
แล้วบ่นแบบด่าด่าด้วยนะว่าใครฮะเนี่ยมันคือการไม่เคารพสถาบันเป็นอะไรกันตบแม่งเลยเวน
อืมมันก็เป็นความคิดบ้าๆบอๆนะ คืออันนี้ก็ขอเล่าของผมต่อนะก็คือห้องผมเนี่ยผู้หญิงเนี่ยที่เป็นคนส่วนใหญ่ของห้องเนี่ยมันจะมีการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายชัดเจนเลยส่วนพวกผมที่เป็นผู้ชายนี่ก็คืออยู่ตรงกลางอ่ะอยู่ตรงกลางอะไรระหว่างสองกลุ่มเนี่ยก็คืออะไรนะเข้าหาได้ทั้งสองฝ่ายแหละ
อ่ะ
ซึ่งแน่นอนขนาดว่ามีอย่างนั้นนะก็มันก็ยังขนาดว่าแต่งตัวเหมือนกันอะไรเหมือนกันนะ ยังมีการแบ่งแยกกันอย่างนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าไอ้การเคลมที่บอกว่านะนักเรียนน่ะแต่งชุดนักเรียนเหมือนกันตัดผมทรงเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้เด็กสามัคคีกันไม่เหยียดกันเนี่ยไม่จริง
เออ
มันถือว่าเป็นการเคลมที่แรงไปหน่อยผมว่า แล้วก็เป็นการมองโลกที่ค่อนข้างแคบแคบไปด้วย
มันคือการมองฝ่ายที่โคตรจะสิ้นคิดและโคตรจะไม่ make sense อย่างรุนแรง
ใช่ท่านชิบะ
คือการเกณฑ์ทหารเนี่ยไอ้นี่เกณฑ์ทหารอ่ะเพื่อนเกณฑ์ทหารเนี่ยเพื่อนชาตรีเพื่อนผมอ่ะชื่อชาตรี
อ่ะท่านชิบะว่ามาก่อน
มันชื่อชาตรีจริงๆนะ มันไปไอ้เนี่ย
รู้รู้มันมีแม่
เดี๋ยวเล่นเพลงชาตรีคงสุวรรณอะไรอะไรเนี่ย เออมันอะไปไอเนี่ยมันไปฝึกรอดออะคือมันไอเนี่ยมันไม่ได้ต่อมตรีอะมันไปต่อไอเนี่ยต่อทหาร
อืมรู้รู้รู้
มัน นานๆทีมันจะเจอกับผมอะไอเหี้ยสภาพแม่งมีกล้ามนะแต่มันดูแบบว่าไม่มีความสุขเลยเว้ยมันบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่ทหารเลยเหี้ยนี่มันขี้ข้าชัดๆอะ
อืมก็ตามนั่นแหละมันก็เป็นอะไรที่ต้องปรับปรุงแล้วแต่ เดี๋ยวอะไรนะไอ้เรื่องพวกเนี้ยเดี๋ยว ก็จะหาเวลามาคุยกันเรามันเป็นกระแสอีกรอบ คือเนี้ยถ้าท่านคือถ้าเกิดไอ้เรื่องที่ผมเล่าเนี่ยยังไม่ชัดนะสำหรับคนดูนะไม่ใช่ท่านชิบะนะเพราะว่าท่านชิบะเนี่ยก็น่าจะเก็ตอยู่แล้วล่ะพวกเราไอ้นี่พวกเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนรักกันด้วย
เออไอ้เหี้ยเพื่อนรักต่างวัยเองอายุ22ส่วนผมนี่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้
โอเคใช่ คือถ้ายังเห็นไม่ชัดเนี่ยท่านชิบะจำท่านชิบะเคยเห็นใช่ไหมโฆษณาพวกผงซักฟอกสำหรับชุดขาวอ่ะ ที่ตัวเอกเนี่ยที่ตัวเอกส่วนใหญ่จะโดนเหยียดเพราะว่าเป็นชุดนักเรียนเก่าหรือชุดนักเรียนมือสองอ่ะ
อ่านั่นแหละรู้รู้ แม่งเป็นการเหยียดที่เลวร้ายมากๆเลยกูใส่แค่
ท่านน่าจะเคยเห็นแหละท่านน่าจะเคยเห็นแหละ
ใช่ไง
ปอบแบบนี้ก็น่าจะเคยเห็นแหละผมก็เห็นอยู่ ถามว่าไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะมีในโรงเรียนไหมมีมันก็ต้องมีอะไรไอ้พวกแบบนั้นน่ะ
เสื้อหมดรู ไอ้เหี้ยกางเกงขาดกูยังโดนล้อเลย
เนี่ยไอ้คนที่แบบว่าเคลมว่านะการแต่งชุดนักเรียนเนี่ยจะทำให้นักเรียนไม่เหยียดกันเนี่ยมึงลืมโฆษณานี้ไปแล้วเหรอซึ่งแม่งก็มาจากเรื่องจริงนะแล้วมันก็มีจริงๆด้วยไอ้บ้า มึงเคลมอย่างนั้นได้ไงแนวตรงๆอ่ะ เนี่ย
ใจจริงว่าทำไม
โฆษณาเนี่ยมันยังอะไรนะมันยังสะท้อนเลยว่านะเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมันก็ยังมีการเหยียดอยู่ถึงแม้จะเด็กไทยมันก็ยังเหยียดกันเองอยู่ถึงแม้จะมีชุดนักเรียนอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่นี่ไทยแลนด์
ใช่
เมกินไทยแลนด์
อ่าว่ามาว่ามาท่านชิบะ
เออ เออพระจันทร์พูดต่อเลย
โอเคได้
เพราะว่า เพราะว่าเรื่องเนี้ยคือแบบว่าความสามัคคีจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ชุดนักเรียนของท่านเลยนะมันอยู่ที่พลังแห่งมิตรภาพเว้ยคือเอาตรงอ่ะเด็กมันจะสามัคคีกันได้อะอ่ะอย่างเช่นงานกลุ่มอ่ะ
อืม ใช่
ท่านพวกครูเคยสงสัยกันไหมว่าการจัดแรนดอมกลุ่มนั้นเป็นสิ่งที่นักเรียนไม่ชอบมากที่สุด
ใช่ไง
แต่การเมื่อไอ้นี่เว้ยเมื่อครูบอกว่าให้ทำงานกลุ่มกันอ่ะคือเด็กปกติอ่ะแม่งจะหันหาเพื่อนเว้ยแล้วมันจะต้องมีตัวเศษซึ่งมันหาว่าเพื่อนตัวเศษอ่ะ It's been a long way
อืมเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ลาก่อนนะเพื่อน กลุ่มเราล้นแล้ว
อ่ะคืออันนี้ผมขอต่อประเด็นเลยละกัน
ทำไมก็สามัค อ่า
คือไอ้การที่จะทำให้เด็กรักสามัคคีกันไม่แบ่งแยกไม่เหยียดกันเนี่ย
มันสามัค
ผู้ใหญ่นะคนที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรก็ตามอ่ะต้องสอนให้เด็กรู้จักเคารพในความแตกต่างของคนมากกว่า ความแตกต่างนี่ผมหมายถึงเรื่องรสนิยมนะเพราะว่ายังไงคนทุกคนแม่งก็เหมือนกันอยู่แล้วล่ะเกิดแก่เจ็บตายหิวก็กินป่วยก็ไปหาหมอ พอถึงเวลาพอหมดอายุขัยก็ตายก็ตายก็ตายจากไป ไอ้ที่แตกต่างเนี่ยก็คือรสนิยมมาแหละ
เอาไง อืม
ดังนั้นนะไอ้การแต่งตัวเหมือนกันอ่ะผมขอพูดก่อนโทษทีนะท่านที่บัตรคือเอาตรงๆอ่ะการไว้แต่งตัวเหมือนกันไว้ผมทรงเดียวกันน่ะมันไม่ได้ทำให้รักและสามัคคีกันหมดนะ
เรียกง่ายๆ
ไม่งั้นน่ะมันเรามันไม่งั้นน่ะต่อไม่งั้นก็คงไม่มีข่าวนักเรียนทำลายเพื่อนเพราะโดนบูลลี่หรือว่าฆ่าตัวตายเพราะโดนบูลลี่หรอก
เออ
แม่งยังมีอยู่นะตอนเนี้ยไอ้บ้า
เอาตรงๆนะการรักสถาบันนะมันเป็นสิ่งที่ดีนะเว้ยแต่มึงก็ไม่ใช่รักสถาบันแบบว่าสุสุรันหรือฮินริวเซนะเว้ย
ไอ้
ไอ้ที่แบบว่ายกพวกตีกัน
โฟคิง
เออประมาณนั้นเลยอ่ะหรือยกตัวอย่างสุสุรันก็ได้ผมชอบสุสุรันมากกว่าโฟคิงนะไม่รู้ไปเลย
อืมอืม ไอ้แบบนั้นมันก็ไม่ไอ้แบบนั้นมันก็ไม่ดีนะเว้ยไอ้บ้ายังไง
ไอ้เหี้ย
มึงคนละโรงเรียนกันก็จริงแต่ยังไงมึงก็คนเหมือนกันนะเอาตรงๆอ่ะมึงไม่ได้แตกต่างส้นตีนอะไรกันเลยอ่ะ
ตำรวจ เออ
นอกจากรสนิยมกับนิสัยมึงไม่มีอะไรแตกต่างเลย
อืม
เอ้ยเดี๋ยวนิสัยก็แตกต่างไม่ก็ไม่แตกต่างกันนะเหมือนกันอยู่นะชอบต่อยตีกัน
วัยรุ่นอเมริกา
มึงจะควรเหมือนกันดีไหมเนี่ยไอ้บ้า เอาจริงๆนะแล้วไอ้คนที่แบบว่านะพอมีคนยกอะไรแบบนี้มานะมันจะมีพวกผู้ใหญ่ไดโนแหละมาอ้างว่ามันอยู่ที่คน ซึ่งไม่ต้องมาอ้างอีแบบนี้เลยนะเพราะว่าคนของคุณนั่นแหละเคลมไว้ว่าระบบเนี่ยมันทำให้เด็กสามัคคีจะมาอ้างอย่างนี้ไม่ได้เพราะในเมื่อคนของคุณเคลมก็ในเมื่อคนพวกเดียวกันอะเคลมไว้แบบนั้นแล้วมึงอย่ามาหักหน้ามึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยแบบนี้มันเรียกว่าอะไรนะเหมือนอะไรนะเหมือนทำงานกลุ่มแล้วไม่อ่านไลน์กลุ่มอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่นักเด็กนักเรียนเว้ยเด็กนักเรียนคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่โดนกดขี่มากที่สุดในโลกเว้ยก็คือมันก็คือมนุษย์จำพวกหนึ่งนั่นแหละแต่ไอ้นี่การศึกษาทำกับเหมือนกับว่าเด็กนักเรียนนั้นคือหุ่นยนต์
อืมก็ใช่แหละ
ไม่ได้
เอาจริงๆนะผมขอพูดเลยนะทุกวันเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นเอเชียนะ ก็คือคนในเอเชียเนี่ยจะไม่ค่อยสอนให้คนเนี่ยเคารพความแตกต่างในความแตกต่างทางด้านรสนิยมสักเท่าไหร่นะ
ใช่
แม้แต่ญี่ปุ่นก็ยังเป็นนะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยก็มีข่าวว่ามีการบูลลี่เยอะมากจนถึงขนาดที่แบบว่านะ เป็นระดับต้นๆของโลกเลย เพราะว่านะส่วนมากเนี่ยไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่นหรอกแม้แต่ไทยเราก็เป็นอ่ะก็คือจะเน้นไปทางด้านการแข่งขันมากกว่าไงมันก็เลยทำให้มีอะไรแบบนี้ขึ้นด้วยเพราะว่านะ
เป็นอันดับสองของโลก
คนที่เพราะว่านะผู้ใหญ่มักจะสอนไงว่าคนที่ชนะเนี่ยก็คือคนที่อยู่เหนือคนที่แพ้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง มันต้องมีน้ำใจนักกีฬากันเนี่ยตรงๆอ่ะ
อืม
แต่ว่านะของทางเอเชียเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้สอนกันแบบนั้นไง แล้วตรงๆนะสำหรับคนที่บอกว่านะการที่นักเรียนเนี่ยจะไม่มีเครื่องแบบ จะทำให้นักเรียนเหยียดกันเนี่ยก็ต้องขอบอกในคำเดียวเลยว่าไอ้นั่นก็เอ้ยก็ต้องขอบอกเลยว่านั่นเป็นการเคลมที่แรงไปนิดนึงอ่ะ ในทางกลับกันการที่นักเรียนไม่มีเครื่องแบบเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้มีการเหยียดเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องทำให้เด็กเข้าใจถึงความแตกต่างของคน หมายถึงทางด้านนิสัยนะ ถ้าเกิดเด็กมันเข้าใจซึ่งกันและกันแบบนี้ผมว่ามันจะทำให้เด็กสามัคคีมากกว่านะไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบหรือทรงผมอ่ะ เออ
มันอยู่ที่มิตรภาพ
อืมก็ใช่แหละมันอยู่ที่การศึกษาด้วยแหละเราต้องศึกษาให้เด็กเนี่ยมันเข้าใจว่าไงว่าความแตกต่างของคนเนี่ยคืออะไรวินัยก็สำคัญแหละแต่ว่านะมันก็ฝึกได้หลายแบบแล้วนะ ก็คือไม่ต้องตีกรอบมากเกินไปเพราะว่าบางคนเนี่ย
อืม
คืออย่างที่เราเคยพูดกันใน part ที่แล้วก็คือการที่เราไปทำไปกดดันเด็กไปทำให้เด็กกลายเป็นเด็กเก็บกดมากขึ้นเนี่ยแม่งอันตรายแค่ไหน ถ้าเกิดไอ้พวกที่บอกว่าเด็กเก็บกดไม่น่าอันตรายเนี่ยกูจะจับมันมานั่งดูอีวานเกเลียนสักกี่รอบดีเนี่ยทั้งเนออนเจเนซิสแล้วก็รีบิวอ่ะ ท่านชิบะคิดว่าควรจะจับมันมาดูกี่รอบดี
ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้ท่านแต่เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวไม่ต้องถึงอีวาเกเลียนก็ได้ถึงถ้าดีจริงเลยก็ได้ ที่มันมีเด็กเมกาคนหนึ่งอะทนไม่ไหวเลยเอา Angel with the Shotgun ไปยิงแม่งเลย
โอ้นั่นแหละเออจริงด้วยไม่ต้องเอาถึงขั้นไอเออไม่ต้องอนิเมะก็ได้เดี๋ยวมันงงเดี๋ยวมันดูอีวานเกเลียนไม่รู้เรื่องอีกเออกูลืมไปเอาข่าวแบบนั้นแหละที่แบบว่านะเป็นเด็กเก็บกดเนี่ย ทั้งในต่างประเทศและในไทยที่แบบว่าโดนบูลลี่หนักมากๆหรือว่าโดนกดดันเก็บกดมากๆแล้วเกิดคลั่งออกมาทำร้ายคนและฆ่าคนในโรงเรียนนั่นแหละเออจับมันมาแบบนั้นมันจะได้ get ภาพมากกว่า
อืม
คือจริงๆเนี่ยผมก่อนจะจบเนี่ยผมขอบอกเลยนะว่าประเทศไทยเนี่ยทั้งที่มีระบบชุดนักเรียนอะไรต่ออะไรมาตั้งนานนะแต่ไอการเหยียดเนี่ยมันมีเยอะจริงๆเลยนะ คืนนี้ผมขอยกตัวอย่างหน่อยละกันอันนี้คือผมไปดูไอ้นี่มาไปดูคลิปของพี่อำนวยช่องซิสเต็มไม่ใช่ไอ้หน่วยไม่ใช่ไอ้หน่วยปัญญาอ่อนนั่นนะอันนี้พี่หน่วยซิสเต็มหน่วยคนนี้เขาดีกว่า อำนวยคนนี้เขาโคตรดีคุณภาพกว่าเลยส่วนไอ้อำนวยส่วนไอ้หน่วยนั่น
อำนง
อย่าไปพูดถึงมันเลย ไปย้อนดู
จูนิเดียว
วีรกรรมเก่าไปย้อนดูวีรกรรมแล้วบ้าเปล่าวะ คือเนี้ยคืออันนั้นอ่ะคือพี่อำนวยเนี่ยเขาก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับจอร์จฟลอยด์ไงคือพี่แกพูดในมุมมองที่แบบเออก็ถูกต้องแหละเป็นกลางอยู่ก็คือคล้ายๆผมแหละ ก็คืออารมณ์ประมาณว่านะก็คือไม่ได้สงสารจอร์จมากขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้บอกว่าตำรวจทำถูกไง ก็คืออารมณ์ประมาณว่าไอ้นี่ไง
อืม
คือจอร์จเนี่ยอีตาจอร์จเนี่ยเขาทำผิดอะมากก็จริงแต่เขาก็ได้รับการลงโทษอะไรต่ออะไรไปแล้วไง มันไม่จำเป็นจะต้องมาแบบว่านะทำแบบว่าทำรุนแรงจนถึงเขาตายไง ดังนั้นเนี่ย ก็คืออะไรนะก็คือพี่เขาก็บอกแล้วนะว่านะจริงๆแล้วตำรวจเนี่ยก็ควรจะระมังมากกว่านี้หน่อยไง ก็คือแบบว่าจับคนร้ายได้ไงจับคนร้ายได้ไงถึงแม้ถ้าเกิดเขาขัดขืนแต่ไม่ได้ใช้อาวุธอะก็คือประมาณว่าเอาแค่สลบพอก็ได้ไม่ต้องถึงกับตายอะ ท่านชิบะเคยดูหนังพวกแอคชั่นหรือพวกหนังสายลับใช่ไหมที่แบบว่ามันจะมีกะตัวเอกหรือตัวร้ายเนี่ยมักจะชอบสับสันคอคนให้สลบไปอ่ะ
อืม
เออนั่นแหละเอาจริงๆเอาแค่ประมาณนั้นก็พอไม่ต้องถึงขนาดที่แบบว่ากดเขาให้ตายอันนั้นก็ไม่ได้แหละ คือพี่อำนวยเขาก็พูดดีอยู่นะในคลิปนั้นน่ะ
แต่สับคอ
คือเขาก็พูด
เฮ้ยท่านสาระจริง
นั่นแหละ
สาระการสับคอของสายลับเนี่ยมันต้องแม่นยำจริงๆนะเว้ยถ้าไปสับพลาดนี่อาจจะไม่สลบหรือเผลอๆเนี่ยไปโดนจุดสำคัญตายโหงได้เลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละก็คืออารมณ์ก็คือตามนั้นแหละก็คือแบบว่านะก็ควรเอาแค่สลบพออย่าให้ถึงตายไง ในคลิปเนี่ยผมพี่คุณอำนวยเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าอีตาจอร์จเนี่ยสมควรตายนะ ก็แค่บอกว่าก็แค่แบบว่าอยู่ในตรงก็แค่แบบว่าอยู่กลางๆก็คือไม่ได้เห็นอกเห็นใจแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ก็ยังงงอยู่เลยไงว่าคอมเมนต์เนี่ยทำไมเหยียดทำไมเม้นเหยียดคนผิวสีเยอะจังเลยแถมเหยียดอีตาจอร์จก็ด้วยแหละ คือก็เข้าใจแล้วนะว่าเขาเคยทำผิดอะไรอะไรต่ออะไรมาแล้วแต่ว่าเขาก็โดนศาลตัดสินแล้วก็ได้รับโทษแล้วไง มันจะเอาอะไรกันอีกวะผมยังงงอยู่เลย อารมณ์เหมือนไอ้เนี่ยท่านชิบะน่าจะ
นั่นสิ
get นะเพราะว่าพวกเราก็เล่นเกมเหมือนกัน เหมือนอารมณ์เหมือนกับแบบว่าเราเติมเกมเราซื้อเกมมาแล้วแต่เรายังต้องซื้อเราจะยังต้องซื้อไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เพิ่มอ่ะ พอ get ใช่ไหม จะซื้ออะไรดีวะอารมณ์ประมาณว่าเราซื้อเกมเราซื้อเกมมาเล่นราคาพันกว่าๆแต่เรายังต้องเติมทีละร้อยทีละร้อยเพื่อแบบว่าเพื่อเล่นด่านต่อไปอ่ะ
เออ โคนามิถูกใจสิ่งนี้
โคนามิถูกใจสิ่งนี้แต่ไอ้พวกเราคนเล่นไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย ไอ้บ้าอันนี้คนไทยมันก็ไอ้คนไทยที่เหยียดอะไรแบบนี้มันก็เหลือเกินนะเอาจริงๆเนี่ยคือบางทีเขาได้รับโทษไปแล้วอ่ะมึงยังจะให้เขาโดนอะไรอีกวะ บางทีเขารับโทษแล้วก็พ้นโทษมาแล้วอ่ะมึงให้โอกาสเขามั่งเถอะแหม ไอ้พวกนี้ผมก็แปลกใจนะผมก็เปรียบเทียบอย่างเงี้ยคนน่าจะเข้าใจนะว่ามึงเสียเงินไปดูแล้วมึงยังต้องเสียเงินดูแล้วดูอีกเหรอไอ้บ้า มันจะอะไรขนาดนั้นวะ
อืม
มึงจะสูบเลือดสูบเนื้ออะไรตังขนาดนั้นวะเนี่ย คือไอ้คนทำเกมที่มันคิดอะไรแบบเนี้ยแม่งก็หวังแต่กำไรแหละแต่มึงไม่คิดหรือไงว่าไอ้บ้ามันก็ขูดเลือดขูดเนื้อเหลือเกินไอ้บ้า บางคนเขาเล่นเกมมาเพื่อสนุกนะเว้ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อคลายเครียด
ไอ้นี่ท่านนี่เลยเออพอพูดถึงเกมที่ขูดเลือดขูดเนื้อเรามากที่สุดที่ผมนึกถึงนะเมทัลเกียร์เซอร์ไวไอ้เหี้ยโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ขูดรีดเลย
ถ้าเมทัลเกียร์เนี่ยถ้าเกิดอะไรนะไม่ใช่ของอะไรนะไม่ใช่ของฮิเดโอโคจิมะอย่าซื้อ โอเคมาผมก็หมดแค่นี้แหละก็อยากจะบอกนะว่าจริงๆแล้วไอ้การเคลมชุดนักเรียนว่าทำให้เด็กสามัคคีกันเนี่ยเป็นการเคลมที่แรงไปหน่อย และในทางกลับกันเนี่ยก็คือการไม่ใส่เครื่องแบบเนี่ยก็ แล้วบอกว่าจะมีการเหยียดมากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการเคลมที่แรงไปอีกเช่นกันนั่นแหละ ก็อย่างที่รู้ๆแหละว่าการที่เด็กมันจะไม่เหยียดกันไม่แบ่งแยกกันเนี่ยคนที่มีส่วนรับผิดชอบเรื่องนี้ที่สุดเลยก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นแหละหรือผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนะที่มีหน้าที่ต้องสอนเด็กกันแหละ อย่างที่เราเคยคุยกันไปในคลิปที่แล้วแหละว่าเด็กเนี่ยมันก็คือเหล็กที่ต้องเอาไปใส่แม่พิมพ์ไงแล้วก็ เอามาทำให้แข็งตัวแล้วก็กลายเป็นพวกดาบหรือไม่ก็ลูกปั้นอะไรพวกนี้แหละ พูดง่ายๆคือถ้าพ่อแม่ถ้าผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่เป็นแม่พิมพ์เนี่ยเป็นแม่พิมพ์ที่บิดเบี้ยวเนี่ยเด็กมันก็จะบิดเบี้ยวตามไปด้วยแหละตามนั้นน่ะ แล้วตรงๆนะเด็กเนี่ยแม่งทำตามง่ายมากเลยนะบางทีเด็กแม่งไม่รู้หรอกแม่งไปทำตามพ่อแม่พอเห็นพ่อแม่ทำตามโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย บางทีคนเป็นพ่อแม่นี่มันก็ต้องพร้อมอีกสักหน่อยนะ ท่านชิบะมีอะไรจะเสริมไหม
ไม่
โอเคผมก็แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมดูแล้วว่าตี้วันนี้ตี้เล่นเกมหรือเปล่าโอเคแล้วเจอกันท่านชิบะ
ได้ได้ได้แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อะไรเหรอ มีอะไรแหละท่านชิบะ
อ๋อมันมีอะไร
โอเคแค่นี้นะ โอเคผมไปละ
ครับ